ดีแทคผนึกดีป้ากองทุนสื่อ เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้พัฒนาสองหลักสูตรที่ไม่มีสอนในโรงเรียน ได้แก่ห้องเรียนเด็กล้ำ ห้องเรียนครูล้ำ เพื่อให้สอดรับกับทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลอย่างอัตราเร่ง หลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า เผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีส่วนกระตุ้นให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในหลากหลายมิติ ดีป้าจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพและทักษะของบุคลากรในประเทศทุกระดับชั้น โดยเฉพาะเยาวชนคนยุคใหม่ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยในอนาคตจึงร่วมผลักดันให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรห้องเรียนเด็กล้ำและห้องเรียนครูล้ำ โดยห้องเรียนครูล้ำจะยกบทบาทครูเป็นโค้ชช่วยสร้างทักษะชีวิตให้นักเรียน เพิ่มพูนทักษะการสอนให้แก่คุณครูในยุค New Normal พร้อมทั้งสนับสนุนคุณครูให้สามารถจัดการเรียนการสอนในเรื่องการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์อย่างรู้เท่าทัน และทักษะการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ห้องเรียนเด็กล้ำ หลักสูตรที่ไม่มีในห้องเรียน แต่มีในโลกชีวิตจริงโดยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ ดี แท็ก เปิดให้บริการห้องเรียนเด็กล้ำ เพื่อรับกับความเสี่ยงออนไลน์ ที่นักเรียนต้องหยุดพักอยู่บ้าน ตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยนายมาคุส แอคอาทูเซน รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มกิจการองค์กร ดี แท็ก กล่าวว่า ดี แท็ก ให้ความสำคัญกับการยกระดับทักษะทางดิจิทัล ให้เยาวชนได้ฝึกสร้างกระบวนการทางความคิดและพัฒนาทักษะ มีความตระหนักและแยกแยะข่าวสาร ไม่รับอิทธิพลความเชื่อจากโฆษณาชวนเชื่อ หรือการปกป้องตัวเองจากการล่วงละเมิดทางเพศ จากบุคคลแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ได้
Yes, I, I think, uh, as I mentioned in there also, I think we have uh, great expectations on, on this project, and we also have great expectations that uh, the youth participating in this will provide the feedback and take on the change maker role. But then we're also in this COVID situation, realizing that the pressure on teachers to do online teaching is also becoming higher. So we also want to make sure that we equip them with the tools to be able to do the online teaching that is much needed in Thailand right now.
สิ่งสุดท้ายที่อยากฝากไว้อะค่ะก็คืออยากให้เยาวชนนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเป็น change agent ของสังคมนะคะ และสุดท้ายในสถานการณ์ที่เป็นช่วงโควิดอะค่ะการเรียนทางด้านออนไลน์เนี่ยมันสำคัญมากกว่าในทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เด็กและเยาวชนเข้าเข้าถึงการเรียนในผ่านแพลตฟอร์มพวกดิจิทัลทางออนไลน์มากขึ้นค่ะ
ห้องเรียนเด็กล้ำและห้องเรียนครูล้ำพร้อมแล้วที่จะให้น้องๆเยาวชนและบุคลากรครูอาจารย์เข้าไปเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้แล้วที่ learn dot safeinternet dot camp.
One, two, three.